นั้นจริง มาใจไปด้วยบานี้ เออ มาเจอว่า
มาไม่มาจำพอนะ
มาเจอก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาจำพอนะ
ไม่ถูกมาไต่ไรดื้อ กินข้าวแล้วมาหน่อย
จีดีดาว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับร้อย
จีจีนกำแกงไก่ใจดวกกล้วยไม่มีบัตรประชาชน
ยกกล้วยเลยไม่บัตรประชาชน
ดวกกล้วยเตี้ยนไรโบ
อ๋อ อย่าเล่นไอ้โบเลยก็พอ ดื้อก็เพอแล้วเด็กนี้ เล่นไอ้รูเหลืองดิ นะ พูดได้รู้เรื่อง อย่าเล่นไอ้โบนะ
เออ
อย่าเออเลย นะ ต้องตาย อย่าฮือกับปอน เล่นครับ ครับนะ
ครับ
เออปะนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเออ
อ๋อ ดื้อจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โอ้โบ
ได้เลยกูพอมึงอ่ะ
มามาแต่กูพอมึงเรามึงเดี๋ยวพอกู
อืมได้เต็มเลยนะ แลกไม่รู้เหลือง แลกให้รู้เหลืองดิ เราแลกได้และแลกยับเพราะว่ามึงนี่ลูกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวจึงมาด่ามึงโรกูเรามึงพอกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวโรมึง
ไม่ไหวเลย
เที่ยงเหรอ
เอ้า แลกให้รู้เหลืองตุบตายดื้อตาย
หนูโกรธเดี๋ยวได้กับพอน
โกรธจ้ะ
ไม่ตอบนี่ มามาพอไม่ได้จือจมแต่ได้นู่นที่ พอบอกเดียวอาจารย์หน่วยชอบได้ที่หนึ่งพอจือจมแต่ได้
ให้ได้ก็ว่าจือ
จมแต่
ให้ได้ด่าต้มแตด
ที่เดียวานคมๆที่เขาเล่นในนั่งนั่น
คุมแควกันหรือไม่ใช่ต้มแตด กูตีคว้างรายการดิดแต่ เปิ้น โบยไตเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง อันโรงเรียนไม่ใจไปแล้ว อันครูอีกออกได้ตาย
ไปเองนะ ที่การไปได้โรงเรียนนั้น
ใช่ไหมปอย
ไม่ใช่โรงเรียนกูร้อนกวางไม่ถูกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ้าพอบอกกูว่าจำวงจำเจ้ากระบอก พอพอวันเจียงพอบอกเราว่าเจจี้บวกจ้องเจ้ากระบอกเนี่ยมันเจ้าได้กันเมนหรอ มาแล้วกูเหรอ นู่นมันจะไปได้ที่โรงเรียนหรือ
ไม่รอยได้เลยกูเลย
ไปเองนะเจอในในโบ
อืม เล่งบาบาตุบไต ไปบ้านไป
มาไปนี่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
โอ้เด็กนี่
อ๋อคนแก่นั้น
เล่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 เปรตนะ เป็นเด็กเป็นเล็ก
กูเป็นคนไม่ใช่เป็นเล็ก
อืมตุบไตเละตุบไตเละดื้อไปนะ ไปบ้านไป
มาไปนี่
ดื้อ
เฮ้
อ๋อ เล่เล่เล่ใจเข็มบ้านนะ มึงไม่กลับบ้านพอตีนะ
จีจี้นะกูยิง
เล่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 ต่อหน้าคุณ ยิงเสีย ไป
มาไฟนี่
ดื้อก็เปิดแล้วเด็กนี่ ถ้ามึงแลกไม่รู้เรื่องแต่เดี๋ยวกูลบบานเลยกูตีแม่มึงให้ตาย
เอาด่ากันจนก็ไปจีแม่ก็กูลบไปจัดยา
อะไรกันบ้าน
จะจัดยาให้ลุงมูลเฝ้าจะเลย ตายแล้วครับเรามัน
ดื้อมันพี่ เราเปรตอะไรเด็กดื้อไปเลยไม่ต้องเอาอย่างอย่างน้องๆเลยนั่งเอาอย่างอย่างเด็ก